เสียงยองหรือเปล่า
อันนี้นะครับเริ่มเลยครับตอนนี้ให้พี่ออยนะครับพี่ออยครับตามตูดพี่ตุ้ยครับตามด้วยผมแล้วก็พี่โจ๊ะพี่โอ๊ตนะครับ
โอ้ลืมไป เสียงยอง เอา ไปเลยโอ้ไป
พี่ชายตามมาครับ
ได้พี่ตามหลังฝนเดี๋ยว
พร้อมแล้วนะครับผมไป one two three go ไปแล้วครับไปครับไปพี่ออยไปพี่ออยไปพี่ออยอย่าหยุด ไป พี่ทำไงก็ได้แซงพี่ตุ้ยได้พี่ไปดิพี่ขอแรงกว่านี้อีกนิด แรงกว่านี้อีกนิดพี่แรงกว่านี้อีกนิดพี่เร็ว เร็วพี่เร็วเร็วดิพี่เร็วดิ ตุ้ยขี่ไปไกลดูแล้วพี่โอ้โหเร็ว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 พี่เร็วเร็วพี่อย่าโอยดิพี่อย่าโอยไป ไปพี่ช้าผมแย่เอาดิเอาดิ พี่ช้าผมแย่เอาดิ เอาดิพี่ช้าแล้วดิพี่ตุ้ยไปไกลแล้วเร็วเร็วพี่จะเบรกทำไมพี่ พอ จบแล้วพอแล้วจบ
แหกแล้วแหกแล้ว
เอาครับพี่ออยแหกแล้วครับจบแล้วครับ แล้วต่อไปเป็นคิวพี่โจนะครับผมไปครับ พี่ออยหลบ พี่ออยหลบ
ไปพี่โจไป
แหวบ พี่ตุ้ยแป๊บนึงพี่ตุ้ย
ใครล้มอีกวะ
ชุบ เฮียตกหลุมอุกาบาตพี่แป๊บนึง
โอ้ยมันจะทะลุแล้วนี่
ตกหลุมอุกาบาตพี่ แป๊บนึง one two three ไปพี่โจ ไปครับตอนนี้คิวพี่โจครับไปอีกนิดเดียวก็เอาครับ ไปครับ เฮีย ไปไป ไปพี่ไปไปพี่ทะลุก็ทะลุ ไปดิพี่ไปดิ ไปดิพี่ อีกนิดเดียวก็เป็นคอนเทนต์ได้พี่ไป โอ้โหไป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  ต่อเลยตุ้ยต่อเลยพี่ วู้ โอ้โหโอ้โห ไปครับไปครับโอ้โหผู้พันครับ ผู้พันเราครับโอ้ผู้พันเราโอ้โหครับ โอ้โห โอ้โหผู้พันเราครับไปผู้พันเราขี่ดีจังครับวันนี้ครับไป วู้ ไปเลยไป ไปเลย ไปเลยพี่ไปแล้ววันนี้ ไปแล้ววันนี้ ไป ไปไป เร็ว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  เร็วเร็ว เร็วพี่เร็วพี่เร็ว เร็ว มันเยอะ เอาล้อป้อมก็ได้
โอ้ข้างหลังเขาจะทันเราไหมเนี่ย
หาทางมา
มันไม่รู้เลี้ยวไหนอะดิ รอที่ป้อมแล้วป้อมรถหนาม
ตัวอยู่ไม่เป็นไรตัวพามา
ให้พี่ตัวพามา
จับทางกันแม่นอยู่นะแต่ละคนไม่เคยทำสักคน
มันจะผ่าป่าโล่งๆมาแล้วก็เป็นถนนเลยอะถนน
มองรอยมามองรอยล้อไหม